ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำผุดบ้านกกตูมนะคะ
ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่
สบายตัว
หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตอนแฟนอาย
สวย
ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
เย็นสบายสวยแบบน้ำใส แต่เราต้องมีไฟ
หยุดนอกใจเธอ
กบ
หยิกใจอย่าเผลอไป
ไฟโทรศัพท์บ่เห็น
ต่อ กับน้องให้พอ
มีใช่ไหมต้องชวนพี่กิตไปด้วย เพราะว่าข้างในมันน่ากลัวต้องมีผู้ชายไปด้วย
บอกใจ ว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้
นี่ถ่ายคลิปแล้ว
กับหนุ่มเมียเพลอ
ฮะ
อายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ
ใคร อยู่ไหน
เดี๋ยวคนทางบ้า
เออ
น
วังพญานาคด้วย
เป็นห่
ตอนนั้นไง
วง
ตอนนั้นที่มาเพื่อนยืเพื่อนมองอยู่ข้างบนหน่นพาเด็กน้อยเล่นน่ะเด็กน้อยก็เล่นไปเลย